ถักกระโปรงมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการปิดแถวสุดท้ายกันนะคะ อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งช่อง ก็ถัก เดี๋ยวนะคะ เกี่ยวกัน ช่องสุดท้ายนะคะ ถัก 3F โอ้ย ชอบหลุดกล้อง 2 3 ขออีกช่องแล้วกันนะคะ ยังเหลืออีกช่องหนึ่ง หรือครบแล้ว อ่ะ อีกช่องหนึ่ง วิธีปิดงาน ก็แถวแรกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ที่เราถักโซ่ไว้โซ่3อะค่ะ จิ้มเข้าไปที่โซ่ที่3อะค่ะ แล้วก็รวบนะคะ ปิดงาน เหลือไหมไว้เย็บซ่อนมา ซ่อนไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ได้แหละ นะ ระบายน่ารัก เป็นกระโปรงระบายนะคะ ต่อไปเราก็เหลือส่วนแขนนะคะ ส่วนแขนก็จะใช้ไหมพรม2สีเหมือนกัน ก็คือจะมีแขนแล้วก็มีแขนเสื้อค่ะ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ ถักแขน เหมือนเดิมนะคะ คล้องไหม แขนนี่เราจะเริ่มด้วย เดี๋ยวนะ แขน 4x จะเล็กหน่อยนะคะ แขนนี่ 1 2 3 4 รูดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น 4V 4V แล้วก็ขั้นนะคะ ขั้นแถวไว้เหมือนเดิม แถวที่2เป็น 4V นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ต้องอันนี้ จะเล็กนิดนึงนะคะ V ที่1 V ที่2 V ที่3แล้วก็ V ที่4ก็จะได้ทั้งหมด8หลักนะคะ ต่อไปเราจะถักอีก2แถว2แถวแถว3กับแถว4เนี่ยเราจะถัก x อย่างเดียวนะคะ2แถวก็คือ8หลัก2แถวนะคะ นะแอดมินดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8โอเค เอาไหมมาคั่นแถวไว้นะคะ จะเล็กนิดนึงนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ดันงานให้มัน อยู่ด้าน ที่ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งแถวนะคะ8หลัก1 2 3 4 5 6 7 8พอถึง แถวที่4หลักสุดท้ายเนี่ยอย่าเพิ่งรวบนะคะเพราะว่าแถวนี้เราจะทำการเปลี่ยนเป็นแขนเสื้อนะคะ เพื่อนก็เอาไหม ที่ถัก เป็นกระโปรงเป็นชุดเมื่อกี้ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะใช้สีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อแขนเสื้อนะคะ เราก็เอา หลักสุดท้ายที่ถักแขนเมื่อกี้เราก็ไม่ต้องปิดนะเราก็ค้างไว้อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ไปเอาไหมที่เป็นตัวเสื้อเนี่ยที่เราจะใช้เป็นเสื้อเนี่ยนำมาคล้อง แล้วก็ควักเข้าไป นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ ไปอีกจนถึงแถว ถักขอโทษค่ะถัก X ลงไป วนไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่7จะมีทั้งหมด8หลักนะคะ1แล้วนะคะ แล้วเราก็ซ่อนไหมที่ เราเอามาต่อค่ะ พร้อมกับตอนถักไปด้วยเลย2แล้วนะคะ3 4 เดี๋ยวขออนุญาตตัดไหมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้ละ เราก็ตัดออก 4 แล้วนะคะ 5 6 7 8 ครบ1แถวนะคะ ถักอีก2แถวค่ะ ถัก X ไปอีก2แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวขอดัน ไหมที่ไม่ได้ใช้ใส่เข้าไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะนิ้วกับมือเราเนาะ เหลืออีก1แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เสร็จแขนหนึ่งข้างปิดงานนะคะ เหมือนเดิมของมาแล้วก็ขึ้น1โซ่เหลือไหมไว้เย็บ เดี๋ยวเพื่อนๆไปถักให้ครบ2ข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักปาก ปากก็คือตัวนี้สีขาวเนี่ยค่ะ สีครีมเนี่ยนะคะ ถักแขนอีกหนึ่งข้างนะคะ ได้แขนสองข้างแล้วนะคะ แขนเนี่ยเราจะ ยัดใยหรือไม่ยัดใยก็ได้นะ เพราะว่า แอดมินมองว่ามันเล็กอะแล้วก็ ถ้ายัดไปก็กลัวมันจะบวมไปอะนะคะ แต่ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะยัดหรือไม่ยัดก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาถักชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือส่วนปากนะคะ จะใช้เป็นสีขาวสีครีมหรืออะไรก็ได้นะคะ เริ่มต้นเราก็จะคล้องไหมก่อน คล้องไหมเสร็จเราก็จะขึ้น 6x นะคะ 1 2 3 4 5 6 รูดเลยค่ะ รูดให้เป็นวงกลมเป็นก้นหอยนะคะ แถวต่อไปเราจะถัก 6V ก็จะได้ทั้งหมด 12 หลักเนาะ เหมือนเดิมค่ะ คั่นแถวไว้เราจะได้รู้ 6V นะคะ 1V 2V 3 4 5 6 แถวสุดท้ายนะคะ ถัก XV ค่ะ X V X V X V X แล้วก็ V X V X แล้วก็ V โอเค จบแล้วนะคะ ถักแค่3แถวปิดงาน เหลือไหมไว้สำหรับเย็บนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ชิ้นส่วนครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเย็บ ตอนนี้ที่มีนะ มีตัวใหญ่โอเคไหม ยัดอีกนิดนึงนะคะ หัว ลองจับดูนะคะว่าเราโอเคไหม โอเค หัวมีแล้ว หูมีแล้ว แขนมีแล้ว ทีนี้สิ่งที่ต้องใช้อีกก็คือ ลูกตานะคะ แล้วก็กาว กาวนี่จะเอามาใช้ติดลูกตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมีไหมสำหรับปักตรงนี้ ปักตรงจมูกเขานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บกันค่ะ